เบกกิ้งโซดาอาหารด่างหรือ alkaline diet นั่นเองสามารถรักษามะเร็งได้นะครับ นี่ก็หนึ่งในตัวที่ แชร์กันเยอะมากนะครับไปดูที่ต่างประเทศเขาแชร์กันอย่างไรนะ อันนี้มาจากเป็นบล็อกนะเกี่ยวกับสุขภาพนะครับบอกเนี่ยเบกกิ้งโซดานะครับถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการผลิตยานะครับบอกว่าส่วนผสมของเบกกิ้งโซดาเนี่ยหรืออาหารด่างเนี่ยนะสามารถใช้ในการรักษามะเร็งนะครับ เนื่องจากเบกกิ้งโซดามีส่วนประกอบทางเคมีที่ชื่อว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับอันนี้ใช้ในการกำจัดเซลล์มะเร็งได้ แต่เหตุผลที่ทางการแพทย์ไม่แนะนำเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยมันราคาถูกนั่นเองนะถูกเกินไปแล้วก็มีประสิทธิผลเกินไปนะครับถ้าเกิดคนใช้กันหมด คนรู้กันหมดเนี่ย ยาก็ขายไม่ได้แน่นอนนะหมอก็เรียกว่าวอร์ดก็ว่างเลยนะครับหมอตกงานนะฮะเขาจะอ้างแบบนี้นะฮะที่เขาเขียนขึ้นมาว่าเบกกิ้งโซดามีสรรพคุณอะไรบ้างนะอันหนึ่งก็คือทำให้ความเป็นกรดและด่างในร่างกายมีความสมดุลนั่นเองนี่ก็บอกกินเบกกิ้งโซดาเนี่ยช่วยได้นะฮะ แล้วก็มีอีกบอกเป็นสูตรเลยนะครับทำเป็นคุกกี้นะนี่บอกใช้เบกกิ้งโซดานะมีชื่อเล่นว่า Cancer Killing Cookie เลยนะครับส่วนประกอบก็แน่นอนนะต้องใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไป นะ นี่ก็คือเนี่ยแชร์กันเยอะมากมีสูตรทำอาหารด้วยนะ แล้วไปดูกันก่อนว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยคืออะไรนะครับเนี่ยก็ถ้าคนทำอาหารก็คงจะคุ้นเคยนะครับ ใช้ในการทำอาหารบางส่วนก็ใช้ในการทำความสะอาดร่างกายและของใช้ภายในบ้านนะครับก็คือตัวมันเองก็มีประโยชน์นะครับ ด้วยการที่ฤทธิ์เป็นด่างเนี่ยโซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ยยังถูกใช้ในทางการแพทย์เพื่อลดภาวะ แสบร้อนกลางอก แล้วก็กรดในกระเพาะอาหารด้วยเช่นเดียวกัน ก็ทางการแพทย์ก็ใช้เหมือนกันนะครับแต่มันถึงขนาดใช้ในการรักษามะเร็งได้หรือเปล่านะคือต้องบอกว่าแนวคิดเรื่องของการกินอาหารด่างนะเพื่อรักษามะเร็งเนี่ย เป็นความเข้าใจผิด กับแนวคิดอันหนึ่งก็คือ Warburg Effect นะครับ ตั้งตามชื่อของนักวิทยาศาสตร์คนนี้ออตโต วอร์เบิร์ก นะเป็นแพทย์และนักเคมีชาวเยอรมันคนนี้คว้ารางวัลโนเบลได้นะสาขาการแพทย์เมื่อปี 1931 จากการค้นพบธรรมชาติของการทำงานของเอนไซม์เกี่ยวกับการหายใจระดับเซลล์ นั่นเองนะครับ คือต้องย้อนนิดนึงว่าเซลล์ของเราเนี่ยนะทำงานอย่างไรนะคือที่เขาอ้างเนี่ยเพราะว่า เขาบอกรอบๆเซลล์มะเร็งเนี่ยนะมันจะมีความเป็นกรดมากกว่าเซลล์ทั่วไปนั่นเองเขาก็เลยสรุปว่าเนี่ย ถ้าร่างกายเป็นกรดเนี่ยเซลล์มะเร็งจะเติบโตนะถ้าเกิดกินอาหารด่างเข้าไปเนี่ยทำให้ความเป็นกรดลดลงเนี่ยเซลล์มะเร็งจะตายไปเอง เนี่ยเขาอ้างแนวคิดของ Warburg Effect ขึ้นมา แต่ก่อนจะเข้าใจเรื่องนี้ต้องไปดูก่อนว่าตกลงนะเซลล์ของเราเนี่ย ได้พลังงานมาจากอะไร มาจากการหายใจระดับเซลล์นั่นเองนะครับ ซึ่งการหายใจระดับเซลล์เนี่ยแบ่งออกเป็น2แบบก็คือการหายใจแบบใช้ออกซิเจน และการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนนั่นเอง อย่างภาพนี้ก็คือการหายใจแบบใช้ออกซิเจน ซึ่งปกติแล้วในภาวะที่ออกซิเจนในร่างกายมีอย่างพอเพียงเซลล์จะสร้างพลังงานด้วยการหายใจแบบใช้ออกซิเจนนั่นเองนะ แต่ในสภาวะที่ออกซิเจนไม่เพียงพอนะครับเซลล์จะสร้างพลังงานด้วยการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะด้วยการหมักน้ำตาลกลูโคสนั่นเองนะครับ ซึ่งทางออตโตวอร์เบิร์กเนี่ยเป็นคนพบสิ่งนี้คือเขาไปสังเกตว่าในเซลล์มะเร็งนะครับแม้ในภาวะที่ออกซิเจนมีอย่างพอเพียง แต่มันก็เลือกที่จะสร้างพลังงานด้วยการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนนี่คือความผิดปกติของเซลล์มะเร็งนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของการหมักน้ำตาลกลูโคสเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คือกรดแลคติกนะครับมันจะอยู่รอบๆเซลล์มะเร็งนั่นเองนะเป็นกรดนั่นเองนะครับ ดังนั้นการพบกรดแลคติกรอบเซลล์เนี่ยจึงเป็นหลักฐานการเติบโตของเซลล์มะเร็งตามแนวคิดของ Warburg Effect นั่นเองนะครับก็คือถ้าเซลล์นั้นมันมีกรดอยู่นะเป็นกรดแลคติกเนี่ยก็สันนิษฐานได้เลยว่าน่าจะเป็นเซลล์มะเร็งนะครับนี่คือแนวคิดของ ทาง Warburg Effect นั่นเองนะครับ แม้จะมีความเชื่อว่าภาวะออกซิเจนต่ำและความเป็นกรดคือสาเหตุของการเกิดเซลล์มะเร็งแต่จริงๆแล้วนะในปัจจุบันแล้วก็รู้แล้วนะครับ สาเหตุการเกิดเซลล์มะเร็งเนี่ย ปัจจัยที่แท้จริงคือการกลายพันธุ์นะทางพันธุกรรมนะ นำไปสู่การเติบโตของเซลล์อย่างไร้การควบคุมนั่นเองนะครับสาเหตุมีอะไรบ้างพันธุกรรมพฤติกรรมสิ่งแวดล้อมรวมถึงการติดเชื้อไวรัส4อย่างนี้เท่านั้นนะทำให้เกิดมะเร็งนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องที่อ้างกันเนี่ยนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่อาจจะเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าในการวิจัยพบว่าถึงแม้สภาพความเป็นกรดเนี่ยทำให้เซลล์มะเร็งเติบโตได้ดีแต่ก็พบหลักฐานเช่นเดียวกันว่าเซลล์มะเร็งสามารถเติบโตในสภาวะที่เป็นด่างได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นความเป็นด่างหรือกรดเนี่ยถ้าไม่มากเกินไปเนี่ยเซลล์มะเร็งก็เติบโตได้เช่นเดียวกัน มีการทดลองนะครับใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตในการยับยั้งเซลล์มะเร็งก็คือการที่เขาออกมาต่อต้านเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีต่อต้านโดยไม่มีการวิจัยก่อนนะ ก็มีการวิจัยนะครับอย่างนี้งานวิจัยปี 2009 นะครับ ของวารสาร Cancer Research มีการทดลองใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตกับหนูที่ป่วยเป็นมะเร็งนะครับพบว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ย ยับยั้งเซลล์มะเร็งจากการแพร่ไปยังอวัยวะอื่นได้นะครับแต่ผู้วิจัยก็เตือนเหมือนกันว่านี่คือการทดลองในสัตว์ทดลองนะต้องย้ำเลยนะ เพราะมันเป็นการทดลองในสัตว์ทดลองดังนั้นไม่รู้ว่าใช้กับมนุษย์จะได้ผลหรือเปล่านะหลายครั้งเลยเนี่ยบอกอ้างงานวิจัยแล้วต้องถามต่อด้วยวิจัยระดับไหนนะ ในหลอดทดลองในสัตว์หรือในมนุษย์นะมันไม่เหมือนกันนะความสำเร็จในหลอดทดลองก็หมายความว่าจะสำเร็จในสัตว์ทดลองความสำเร็จในสัตว์ทดลองก็ไม่ได้หมายความว่าใช้กับคนได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาอันนี้ งานวิจัยปี 2017 ใกล้ขึ้นมาหน่อยนะของประเทศจีนอันนี้เขาใช้หลอดสวนนะครับเอาโซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ยเข้าไปอยู่ในรอบๆเซลล์มะเร็งเลยนะเพื่อลดความเป็นกรดของเซลล์มะเร็งเลยนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษามะเร็งร่วมกับการใช้เคมีบำบัดนะครับ แต่ต้องบอกว่าวิธีดังกล่าวยังอยู่ในขั้นการทดลองนะในระดับเซลล์อันนี้ยิ่งกว่าเมื่อกี้อีกอันนี้อยู่ในแบบหลอดทดลองเลยนะ จึงไม่สามารถยืนยันว่าได้ว่าจะใช้กับมนุษย์ได้สำเร็จเช่นเดียวกันนะคือที่ผ่านมาเมื่อกี้เป็นการทดลองแบบร่วมกับการรักษามะเร็งนั่นเอง ความเห็นของทาง Cancer Research UK ครับเป็นองค์กรอิสระด้านการวิจัยมะเร็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ยืนยันว่าปัจจุบันยังไม่พบหลักฐานการใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตเพื่อรักษามะเร็งในมนุษย์นะครับ พร้อมเตือนด้วยว่านะครับการใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตมากเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คือต้องบอกว่าแนวคิดเนี่ยมันมาจากการกินเพื่อปรับ สมดุลกรดและด่างในร่างกายนะครับ ก็คือรณรงค์ให้กินอาหารที่เป็นด่าง แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยต่อให้เรากินอาหารอะไรเข้าไปเนี่ยในร่างกายเรามีกลไกนะปรับเปลี่ยนให้ความเป็นด่างและกรดของเรามีความสมดุลเสมอนะครับ คือในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ประมาณ 7.3 ถึง 7.4 ก็คือมีความเป็นด่างอยู่นิดๆนะนี่ตามชาร์ตนะครับถามว่าส่วนไหนเป็นด่างหรือเป็นกรดก็ต้องดูตามอวัยวะด้วยนะครับ อย่างไอ้ต่ำสุดเลยเนี่ยที่เป็นกรดสุดๆเลยก็คือกรดในกระเพาะนั่นเองนะครับประมาณ 1.5 ถึง 4 คือถ้าน้อยกว่า 7 คือเป็นกรด มากกว่า 7 คือเป็นด่าง อย่างอันล่างสุดก็คือกรดในกระเพาะอาหารนะครับ เป็นกรดเลย ส่วนอันบนสุดนะฮะเป็นเอนไซม์จากตับอ่อนนะครับ ก็มีความเป็นด่างมาก แต่ถ้าดูว่าโดยรวมแล้วร่างกายมนุษย์เป็นกรดหรือด่างให้ดูที่เลือดนั่นเองนะครับ เลือดเราเนี่ยคือ 7.4 ก็คือเป็นกลางแต่ก็มีความด่างนิดๆนี่คือเหมาะกับการทำงานในร่างกายของสิ่งมีชีวิตทั่วไป ก็คือมีความเป็นด่างอยู่นิดๆประมาณนี้ 7.4 นะครับ ซึ่ง ในร่างกายเราก็ ไม่มีกระบวนการทำให้ร่างกายเรารักษาค่าตรงนี้ให้คงที่มีอะไรบ้าง เช่นปอดและไตนะครับ อย่างปอดนะมีหน้าที่ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ซึ่งมีความเป็นกรดเนี่ยปล่อยออกมาจากลมหายใจนั่นเอง ส่วนไตก็กำจัดกรดและด่างส่วนเกินผ่านทางปัสสาวะนั่นเองอวัยวะสองส่วนนี้ ไม่ต้องใช้วิธีอื่นเลยนะแค่ร่างกายเราก็มีกลไกในการรักษาความสมดุลของความเป็นกรดและด่างอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีบางกรณีเหมือนกันที่ว่าความสมดุลนี้มันเสียไป เช่น ร่างกายได้รับกรดมากเกินไปนะอันนี้อาจจะสาเหตุจากการดื่มสุรานะมีผลนะครับ การทำงานที่ปกติของปอดก็มีผลนะครับทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าเลือดเป็นกรดนะ acidosis นะนำสู่อาการคลื่นไส้ปวดศีรษะหัวใจเต้นเร็วนะในทางกลับกันร่างกายได้รับด่างมากเกินไปก็มีผลนะเช่นไปบริโภคอาหารที่มีโซเดียมไบคาร์บอเนตมากอย่างต่อเนื่องนะครับก็นำไปสู่อาการที่เรียกว่าเลือดเป็นด่างได้เช่นเดียวกัน metabolic alkalosis นั่นเองนะครับภาวะเลือดเป็นด่าง นำไปสู่อาการหัวใจเต้นผิดจังหวะและโรคลมชักได้เช่นเดียวกันนะครับ คือต้องบอกว่ากรดด่างผิดปกติเนี่ยจะฆ่าทั้งเซลล์ดีและเซลล์มะเร็งเลยนะ อันนี้ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญคนแรกนะครับ ดรโทมัสเรกนะครับนักวิจัยคลินิกมหาวิทยาลัยเอดินบะระประเทศสกอตแลนด์เขาอธิบายว่า แม้ภาวะความเป็นด่างจะฆ่าเซลล์มะเร็งในจานทดลองได้แต่ก็ฆ่าเซลล์ปกติได้เช่นเดียวกันนะครับถ้ามันด่างมากเกินไปเนี่ย เซลล์มะเร็งหรือเซลล์ปกติก็ตายเหมือนกันนะครับ ทั้งเซลล์ดีและเซลล์มะเร็งไม่สามารถอยู่รอดในภาวะที่เป็นกรดหรือด่างมากเกินไปได้การกินอาหารด่างนอกจากจะรสชาติไม่พึงประสงค์แล้วนะ ยังไม่ช่วยในการรักษามะเร็งอีกด้วยนะครับโซเดียมไบคาร์บอเนตปริมาณมากจะถูกขับออกทางปัสสาวะนะครับถ้ากินมากเกินไปจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคไตนั่นเองก็คือต้อง ปัสสาวะออกมาเยอะๆก็ทำให้ไตเสื่อมง่ายนั่นเองนะครับ อีกคนนึงยังอยู่ที่สกอตแลนด์นะครับดร.ซูซานซาเลมบานะครับอาจารย์ด้านโภชนาการคณะแพทยศาสตร์มหาลัยดันดีนะครับ เขาก็ยืนยันว่าไม่มีหลักฐานนะว่า alkaline diet หรือการกินอาหารด่างเนี่ย มีส่วนช่วยในการรักษามะเร็งนะครับ นอกจากจะไม่ใช่วิธีที่รับการรับรองทางการแพทย์แล้วนะในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งก็เป็นอันตรายด้วยนะครับเพราะมีงานวิจัยหลายชิ้นนี่เพราะว่าการรักษาที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเพิ่มอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งนะหนึ่งในปัจจัยก็คือผู้ป่วยปฏิเสธการรักษาทางการแพทย์นั่นเองนะไปเชื่อแพทย์ทางเลือกแล้วก็หยุดการรักษาที่ได้รับการรับรองไปเลยเนี่ยก็นำให้สู่ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตจากมะเร็งเร็วขึ้นด้วยซ้ำไป อีกคนหนึ่งไปที่สหรัฐอเมริกากันบ้างคนนี้เทซี่โรเบิร์ตนะผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจากโรงพยาบาล UC San Diego Health นะครับ ก็ว่าพฤติกรรมการกินอาหารเนี่ย ต้องยอมรับมีส่วนลดโอกาสการป่วยเป็นมะเร็งได้จริงนะครับเช่นการกินผักผลไม้มากขึ้นดื่มน้ำพอเพียงลดน้ำตาลสุราเนื้อสัตว์อาหารแปรรูปเนี่ยลดไปนะฮะเพิ่มการบริโภคธัญพืชเต็มเม็ดหรือ whole grain นั่นเองหรือแหล่งโปรตีนเนี่ยให้มันมีความหลากหลายเนี่ยอันนี้ช่วยป้องกันได้เน้นครับเน้นนะครับว่าคือป้องกันแต่อาหารเหล่านี้ที่พูดมานะครับไม่สามารถรักษาผู้ป่วยมะเร็งได้ตามที่กล่าวอ้างครับนี้ต้องแยกนะครับระหว่างป้องกันกับการรักษานะครับ ส่วนเรื่องของการกินผักผลไม้เนี่ยถ้าในส่วนของ คนที่เน้นการกินอาหารด่างหรือ alkaline diet เนี่ยเขาก็เน้นนะว่าลดอาหารพวกสัตว์เนื้อแดงนะครับไปกินผักผลไม้แต่เราก็ต้องดูด้วยนะว่าผักผลไม้นั้นเนี่ยแบบนั้นเป็นด่างหรือเป็นกรดนะเพราะมีหลายชนิดที่เป็นกรดเหมือนกันนะอย่างที่เห็นนี่มีแอปเปิลส้มนะครับสับปะรดเนี่ย เป็นกรดด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเน้นกินอาหารด่างเนี่ยอาหารบางชนิดก็ต้อง มันมีทั้งที่เป็นด่างและกรดนะก็ต้องแยกดูด้วยนะครับดังนั้นเรื่องนี้ครับ ที่บอกว่าเนี่ย กินเบกกิ้งโซดานะครับสามารถฆ่ามะเร็งได้นะมันมีงานวิจัยเป็นงานวิจัยในหลอดทดลองนะครับในสัตว์เนี่ยก็ยังไม่พบว่ามันสามารถใช้ได้กับมนุษย์นะครับถ้าเราบริโภคเนี่ยนะฮะยังมีการทดลองพบเลยนะว่าถ้าเกิดกินเบกกิ้งโซดาเนี่ยหรืออาหารด่างจะช่วยการรักษามะเร็งได้นะอันนี้ไม่มีนะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องนี้ เมื่อสักครู่ผมเห็นนะว่าในเว็บไซต์นี่คือนานมาแล้วหลายปี เรื่องที่แชร์กันในเวอร์ชันคนไทยสำหรับหัวข้อนี้นะฮะก็คือทำให้อาหารเป็นด่างแล้วอาหารเป็นด่างจะทำให้ร่างกายเป็นด่างเมื่อร่างกายเป็นด่างจะทำให้เราฆ่าเซลล์มะเร็งเนี่ย
อืม อืม
ชุดความคิดนี้แชร์กันอยู่ในทุกวันนี้เลยนะพี่ตั้ม
อืม
ยังแบบว่าแชร์ในประเทศแชร์ในภาษาไทยด้วยนะครับก็ซึ่ง
ใช่ แชร์กันทั่วโลกอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ซึ่งอาจารย์ที่เป็นผู้รักษาผู้ป่วยมะเร็งนะครับอาจารย์ก็บอกว่าคือจริงๆแล้วเบกกิ้งโซดากินเข้าไปมันก็ถ้ากินพอดีมันก็ไม่ได้มีโทษอะไรมันก็เป็นอาหารได้นะครับถ้ากินมากไปก็อาจจะส่งผลนะเลือดเป็นด่างได้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ชื่อมันจริงๆชื่อมันบอกอยู่แล้วนะโซเดียมไบคาร์บอเนต
น่าจะมาจากต่างประเทศนี่แหละ อืม
ก็คือเมื่อกินเข้าไปเนี่ยต้องได้โซเดียมแน่ๆแล้วนะครับแล้วคนที่ศึกษาข้อมูลมาดีๆนี่โซเดียมเนี่ยส่งผลต่อไตนะครับส่งผลทำให้ความดันขึ้นทำให้เป็นโรคไตได้ถ้าบริโภคมากเกินไปก็เหมือนกินเกลือกินเค็มอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า อืม
ดังนั้น
ครับ
โซเดียมไบคาร์บอเนตหรือผงฟูเนี่ย ถ้าใครกินเข้าไปแม้มันไม่อันตรายแต่คุณหมอก็เป็นห่วงว่า หลายคนเนี่ยมากินแล้วก็ ยกเลิกการรักษาปกติแล้วก็หันมากินสิ่งนี้นะครับเพียงเพราะไปอ่านข้อมูลที่เขาบอกว่า หมอเขาก็ไม่ให้กินเพราะ หมอเขามีผลประโยชน์ ถ้ามันง่ายอย่างนี้หมอเขาจะได้เงินได้ไงบริษัทยาจะได้เงินได้ไงอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็คุณหมอก็เลยเป็นห่วงนะครับว่าถ้าใครหยุดการรักษาแล้วไปเลือกใช้วิธีรักษาที่ ไม่มีการพิสูจน์ว่าได้ผลโดยเฉพาะเรื่อง เบกกิ้งโซดาผงฟูโซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้เสียโอกาสทองในการรักษานะครับหลายท่านเนี่ยไปลองใช้วิธีก่อนแล้วก็กลับมาถึงก็รักษายากแล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
เรื่องผงฟูนะก็จะบอกว่าคนไทยเราก็มีนะครับ
อ่า ครับ
คุณที่รักก็คุยมานะพี่ตั้มบอกว่า
อืม
น้ำดื่มด่างเครื่องกรองน้ำด่างยังขายดิบขายดี
ครับ นั่นน่ะสิ
พี่ตั้มเคยเจอไหมเครื่อง น้ำดื่มที่ทำให้เป็น
มีเห็นโฆษณาอยู่ฮะเห็นอยู่นะ ก็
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 ชัวร์ก่อนแชร์เรา
ก็บอกไว้แล้วกันว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนความเป็นกรดและด่างในร่างกายได้นะอืม
สำหรับท่านที่สนใจเรื่องน้ำด่างเนี่ยผมเคยไปทำการทดลองกับ อาจารย์ณัฐพลที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็เขาแชร์กันบอกน้ำด่างน้ำด่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับกินแล้วคือจะแชร์เป็นแบบว่าน้ำดื่มบางยี่ห้อด้วยน้ำดื่มยี่ห้อนี้เป็นด่างน้ำดื่มยี่ห้อนี้ไม่ใช่ด่าง น้ำดื่มยี่ห้อนี้เป็นกรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นน้ำดื่ม
อืม
ก็ไปทำการทดลองเลยว่าตกลงน้ำดื่มยี่ห้อไหนบ้างเนี่ย ที่มันเป็นกรดมันเป็นด่าง ตามอย่างที่เขาแชร์ไหม
ครับ
และ
อืม
น้ำด่างนั้นอ่ะ และน้ำด่างที่เขาขายกันในตู้แช่นะครับว่าเป็นน้ำด่างเนี่ยมันด่างกันสักแค่ไหน ก็ปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่มีขายตามอย.กำหนดเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่อย.กำหนดก็คือมันไม่ได้ด่างจนทำร้ายร่างกายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นกรดจนทำร้ายร่างกายก็คือเป็นน้ำบริโภคนี่แหละ
อืม
นะครับและเมื่อกินเข้าไปตามกลไกแล้วร่างกายก็เปลี่ยนกลับไปเป็นกลางอยู่ดีนะครับ
ครับ
<laughs> เปลี่ยนกลับไปเป็นไอ้ที่ร่างกายกินได้อยู่ดีนะครับดังนั้นก็เรื่องของน้ำด่างคล้ายๆกันนะครับก็เรียกว่าเป็นความสบายใจแล้วกัน
อืม
นะครับถ้าชอบก็ทานได้ถ้ารู้สึกว่ามันอร่อยก็ทานดื่มได้นะจริงๆดื่มน้ำเยอะๆ
<chuckles>
ดื่มน้ำอย่างเพียงพอเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าน้ำด่างมันทำให้คุณดื่มน้ำเยอะขึ้น ก็ดีฮะก็ดื่มเลยครับเพราะว่าร่างกายก็จะรู้สึกแข็งแรงขึ้นรู้สึกดีขึ้นด้วยเพราะว่าเราได้ดื่มน้ำอย่างเพียงพอนะครับ
ครับ อืมเนี่ย ประโยชน์สุดท้ายสำคัญที่สุดคืออย่างเพียงพอนะอย่าเยอะไปน้อยไปนะครับอาจจะเป็นอันตรายได้อันนี้คือตัวแรกนะครับเบกกิ้งโซดาสรุปก็คือเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้การรักษามะเร็งแต่อย่างใด